วันนี้เราทำ วิธีถนอมถนอมใบ โหระพานะคะเพื่อน อันนี้คือใบโหระพาของ Saranya ค่ะ Saranya ก็จะ ถนอมอาหาร เก็บเป็นใบ แยกใบเลยนะคะ ไม่ค่อยมีก้านค่ะ จะเก็บแล้วก็ เราจะเก็บ ไว้ทานหน้าหนาวค่ะ Saranya ก็ตามด้วยน้ำร้อนเลยค่ะเพื่อน น้ำร้อนจัดๆเลยนะคะ ลวกเลยค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อน สวยนะคะ น้ำหนึ่งกาพอค่ะเพื่อน ไม่ต้องต้มนะคะ เราก็ได้แล้วค่ะ ง่ายนะคะ เสร็จแล้ว Saranya ก็ไปน็อกด้วยน้ำเย็นเลยค่ะเพื่อน ไม่นานค่ะ แค่ให้โดนน้ำร้อนนะคะ แค่นี้ละค่ะ ต่อไปเราก็จะตามด้วย น้ำร้อนที่เรา น้ำเย็นของเราที่เตรียมมานะคะ Saranya ก็จะตักใส่น้ำเย็นเลยค่ะเพื่อน ก็คือน้ำเย็นเราอยู่ตรงนี้นะคะ เตรียมน้ำเย็นใส่น้ำเย็นเลยค่ะเพื่อน แค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้ให้เย็นลงนะคะเพื่อน เราก็จะเห็นถ้ายังยังร้อนในมือเราอยู่นะคะ เราจะรู้สึกได้นะคะ เราก็ปล่อยให้เขา อ่าเปลี่ยนอุณหภูมิแป๊บนึงค่ะ อันนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเขาคลายความร้อนนิดนึงนะคะ Saranya ยังไม่ให้ออกจากน้ำเย็นนะคะเพื่อน ในระหว่างที่เรารอน้ำร้อนที่เรามีอยู่ Saranya ก็เอาเศษใบโหระพาออกให้หมดนะคะ เราก็ตามด้วยใบแมงลักค่ะ อันนี้เป็นใบแมงลักนะคะทำพร้อมกันเลยค่ะน้ำกาเดียวนี้ได้เลยนะคะเพื่อน ไม่ต้องรอนะคะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อน เราก็ ให้เขาสลดนิดหนึ่งค่ะ ไม่จำเป็นต้องต้มน้ำใหม่นะคะเพื่อน อันนี้เป็นน้ำจาก ที่เราทำโหระพานะคะ ต่อไปก็เป็นแมงลักค่ะ ก็เราก็ปล่อยให้อยู่ในน้ำร้อนสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้สลดนิดนึงค่ะ Saranya ก็จะไปตักใส่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นที่ Saranya เตรียมไว้ค่ะ ง่ายๆนะคะ โหระพา โหระพากับใบแมงลัก Saranya จะทำโหระพาก่อนนะคะ แมงลักจะทีหลังค่ะ ก็ทำพร้อมกันน้ำกาเดียวค่ะเพื่อน ได้แล้วนะคะ แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวรออีกนิดนึง เห็นนะคะ ไม่งั้นเขาจะ ถ้าเราใส่น้ำร้อนจนเกินไป เขาก็จะสลดมากเกินไปนะคะเพื่อน Saranya ที่ว่ากำลังดีค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เราก็จะต่อไปลง น้ำเย็นเลยนะคะ อันนี้ก็น้ำเย็นที่ Saranya เตรียมไว้ค่ะ ง่ายๆเราก็ได้ ใบแมงลักและโหระพาไว้ทานหน้าหนาวค่ะ อีกหน่อยหนึ่ง Saranya ก็ออกจากน้ำเย็นนะคะ ให้เขาคลายความร้อนนิดหนึ่งค่ะเพื่อน โหระพาเราก็กำลังได้นะคะ ส่วนที่เหลือ Saranya ก็ใช้ ที่ตักที่ตักได้ทุกอย่างค่ะเพื่อน จริงๆน้ำร้อนตัวนี้เราก็ถ้าใครชอบดื่มน้ำชานะคะ ก็ทานได้นะคะเพื่อน ชื่นใจ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่เราจะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ Saranya ก็จะปั้นเป็นก้อนกันเพื่อนประมาณนี้ค่ะ ทำเป็นก้อนเลยนะคะ ไม่ไม่ยากเลยค่ะเพื่อน เพราะว่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่เราใช้นะคะ ส่วนมากจะทำเป็นก้อนสำหรับกินหนึ่งเสิร์ฟกันเพื่อน แต่ถ้าเราอยากใส่เยอะก็ใส่ได้ บางที Saranya ออกมาใช้กับ กินกับขนมจีนอะไรพวกนี้นะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของเรานะคะเพื่อน ที่ทำใบแมงลักนะคะ ตอนนี้ Saranya ก็จะปั้นเป็นก้อนค่ะ ก้อนขนาดพอใช้หนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เป็นใบแมงลักค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ เหมือนกันค่ะ ใช้หนึ่งครั้งนะคะ Saranya ก็จะบีบน้ำออกนิดหนึ่งกันเพื่อน แล้วเราก็แพ็คใส่ถุงเลยค่ะ ก็เป็นถุงอย่างนี้เลยนะคะ โหระพาเราก็ใส่เข้าไปในถุงเราเลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆ เราต้องทำแบนนิดหนึ่งนะคะเพื่อน ถ้าไม่ทำแบนแล้วมันจะ อ่า เวลาเรามาใช้นะคะ ละลายยากค่ะเพื่อน บางที Saranya เวลามาใช้ Saranya เข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็เรียงใส่เลยอย่างนี้นะคะ โหระพาถุงหนึ่งแล้วก็ใบแมงลักถุงหนึ่งเวลาจะใช้ ส่วนมาก Saranya ก็เอามา มาใช้กับ ทานกับ ขนมจีนหรือบางทีทานกับ เจียวฮ้อนนะคะเพื่อน เจียวฮ้อนหรือว่าแกงเผ็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ หรือเราจะมาผัดกะเพราใช้ใช้แทนกะเพราได้นะคะโหระพา ในส่วนของ ใบแมงลัก Saranya ก็แบ่งเป็นหนึ่งถุงค่ะ นี่ก็เป็นถุงของใบแมงลักนะคะเพื่อน เราก็เอาใส่เหมือนเดิมค่ะ ใส่พร้อมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เราแพ็คนะคะเพื่อน พร้อมเก็บเข้าตู้แช่อย่างนี้เลยค่ะ เวลาเราจะใช้ ถ้าทำมาเยอะก็ก้อนหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำเยอะแล้วก็ ทำเป็นสองก้อนค่ะ ใบแมงลักโหระพา เก็บเข้าตู้แช่แข็งค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะเพื่อน ขอบคุณกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ